แม่นำศพลูกชายร้องผบตรคดีไม่คืบตำรวจใส่กุญแจมือหลังอุบัติเหตุจนเสียชีวิต ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางวรรณภากลัดสนอมารดาพร้อมนางสาวสุทินีกลัดสนอพี่สาวได้นำร่างบรรจุลงศพของนายธนวัฒน์กลัดสนออายุ สี่สิบเอ็ด ปีผู้เสียชีวิตจากกรณีถูกตำรวจสภ.บางละมุงจังหวัดชลบุรีควบคุมตัวใส่กุญแจมือไพล่หลังแล้วพยุงขึ้นท้ายรถกระบะไปยังสถานีตำรวจหลังประสบอุบัติเหตุขับขี่รถจักรยานยนต์เฉี่ยวชนกับคู่กรณีที่เลี้ยวตัดหน้ากระทันหันบนถนนสุขุมวิทตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีโดยไม่ได้มีการนำตัวส่งโรงพยาบาลจนเป็นเหตุให้เสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาร้องขอความเป็นธรรมและยื่นหนังสือถึงพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหลังคดีผ่านมากกว่าหนึ่งเดือนกลับไม่มีความคืบหน้าในการเอาผิดกลุ่มผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใดรวมถึงยังมีพยานหลักฐานบางอย่างสูญหายไปโดยไม่ทราบสาเหตุ นางสาวสุทธินีกล่าวว่าครอบครัวติดใจการเสียชีวิตของน้องชายในหลายประเด็นโดยเฉพาะประเด็นเรื่องที่หลังจากเกิดอุบัติเหตุตำรวจสภ.บางละมุงควบคุมตัวน้องชายผ่านหน้าโรงพักไปโดยไม่เข้าโรงพักหายไปกว่า สามสิบ นาทีก่อนจะพากลับมาในสภาพหมดสติโดยไม่ทราบว่าถูกนำตัวไปทำอะไรบ้างและหลักฐานจากกล้องวงจรปิดบริเวณโรงพักสูญหายไปทั้งๆที่ในวันแรกๆตำรวจได้แสดงหลักฐานดังกล่าวให้ครอบครัวเห็นแล้วแต่เมื่อไปขอหลักฐานในภายหลังตำรวจกลับแจ้งว่าไม่มีหลักฐานดังกล่าวนอกจากนี้ตำรวจยังไม่เปิดเผยความคืบหน้าของคดีรวมถึงรายชื่อบุคคลในเหตุการณ์ที่เข้ามาควบคุมตัวน้องชายทำให้ครอบครัวไม่ทราบว่ามีการแจ้งข้อหาดำเนินคดีกับคู่กรณีอย่างไรบ้าง ด้านนางวรรณภาบอกว่าหลังจากเกิดเหตุคู่กรณีมาขอขมาเพียงแค่ครั้งเดียวแต่ไม่มีการช่วยเหลือหรือเยียวยาครอบครัวแต่อย่างใดจากนั้นก็ไม่เคยเจออีกเลยซึ่งทางครอบครัวจะเก็บศพไว้จนกว่าคดีจะได้รับความเป็นธรรม
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์